ไม่ต้องคอมเมนต์แล้วนะคะถ้างั้นไม่ได้ลงอ่ะขอบคุณค่ะน้องสุรชัยจ๋าน้องตุ๊กอ่ะ เฮ้ยอะไรเออพี่เดือนบอกว่าน้องสุรชัยจ๋าไปน้องตุ๊กเลยเดือนทีมงานมาจ้า อืมอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออพี่เดือนหมายความว่า เออพี่เดือนน่ะมาเป็นทีมพี่เดือนน่ะมาหาตุ๊กเป็นทีม เออคือเป็นทีมแต่ว่าเวลาตุ๊กไปอ่ะตุ๊กไปคนเดียวใช่ไหมทำไมตุ๊กไม่เอาพี่สุรชัยไปด้วยงั้นเดี๋ยวตอนตุ๊กไปอ่ะตุ๊กจะไปเรียกพี่สุรชัยเพราะว่าตอนตุ๊กไปหาพี่เดือนน่ะตุ๊กทำงานแล้วพี่สุรชัยเขาเอ่อไปเฝ้าพระอินทร์เขานอนนะคะมันก็เลยเอ่อช่วงเวลามันไม่ตรงกัน ตุ๊กก็เลยเกรงใจที่จะเรียกพี่เขาแต่ถ้าพี่เดือนอยากให้เข้าไปจริงๆอ่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะไปเรียกพี่เขาแล้วให้พี่เขาเปิดตาไว้ให้ นะคะพี่เดือน คุณบ่าวว่าพี่ตุ๊กแกโสดอีกแล้วโสดค่ะโสดค่ะ ใช่ไหมต้องต้องหมายความว่าอย่างนี้แหละพี่เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าคุณหมาข้างทางพี่จีนั่งรถไปถึงกรุงเทพแล้วน้องตุ๊กอ่าโอเค ลูกเต๋าจะอ่านถึงเราไหมเนี่ย พี่ตุ๊กแกอ่านเสร็จยังไม่รู้บ่นอะไรเอา โอเค ถึงอยู่พี่เดือนแต่ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงโอ้ยเสร็จแล้วเอาอ่านแล้ว พี่เดือนน้องสุรชัยไปหาแล้วจ้าวันนี้จ้าอ๋อเหรอคะ เดี๋ยวเออ เออ พี่สุรชัยก็คือ แอดมินของตุ๊กนะคะแล้วก็เออ คือจะช่วยตุ๊กไปดันเพื่อนๆ ถ้าพี่เขาว่างพี่เขาไปช่วยทุกคนละค่ะเนาะแต่ถ้าถ้าถ้าตุ๊กไปอ่ะ ถ้ามันไปไม่ได้หรือยังไงอ่ะตุ๊กจะบอกให้พี่เขาเออไปแทนตุ๊กหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาก็ไปนะคะ โอเคค่ะสู้ๆค่ะบ๊ายบายค่ะ โอเค ขอบคุณตัวสติ๊กเกอร์ตัวสติ๊กเกอร์ตัวการ์ตูนด้วยนะคะปิดไลฟ์หนีแน่ๆพี่ตุ๊กโอเคค่ะโอเคค่ะ ลุ้นยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่ง <laughs> โอ้ยเนาะคืนนี้อ่านไม่หมดหรอกอ่ะก็ไม่ต้องคอมเมนต์สิคะจะคอมเมนต์ทำไมล่ะชัดเจนพี่เนนบุญ <laughs> โอเค ลุ้นไปด้วยกันค่ะ <laughs> ใครอ่ะน้องเดือนอย่ามาว่าเขานะน้องเดือนน่ะพี่ตุ๊กไปหานะพี่พี่ปวดท้องพี่บอกจะอ่านไหมเนี่ย <laughs> ฟังอยู่จะอ่านไหมเนี่ยจะอ่านไหมเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้อ่านเร็วๆจะรีบไปไม่ใช่อย่างนั้นนะบอกจะอ่านจะถึงฉันไหมเนี่ยเขาจะปิดไลฟ์สดเนี่ยเขาจะปิดไลฟ์สดเขาจะอ่านถึงฉันไหมเนี่ยนะลุ้นมันลุ้น คุณเทพขอบคุณค่ะ เออตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับคุณสุรชัยขอบคุณมากนะครับใช่ใช่ค่ะคุณสุรชัยเขาบอกว่าเออน้องบ่าวไม่ค่อยสบายนั่นแหละพี่ตุ๊กก็เลยรู้ว่าน้องบ่าวไม่ค่อยสบายตอนนี้ก็จะเออทนุถนอมดีๆเนาะอืมไม่ เอ่อบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นขอให้น้องบ่าวหายเร็วๆนะคะหายหายหายแล้วก็ขอให้ปังๆคุณเฮงเหนือหัวเราะคุณเฮงเหนือผมว่าไม่มีใครเหมือนพี่ตุ๊กหรอกครับอ่านก็ไม่ <laughs> น้องเฮงเหนือพูดจริงเหรอ ไม่นะพี่พี่ไม่ยอมรับเพราะว่าพี่ก็ไปเว้นเหมือนกันพี่ก็ไปช่องอื่นเหมือนกันเนี่ยมีสองช่องนี่แหละที่มันสามช่องน้องฉีจี้คือโอ้ยมันติดตราตึงโอเคค่ะ โอเคค่ะลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเอ่อตุ๊กจะไม่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะเพราะว่ามันจำไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่ากราบขอบพระคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจตุ๊กโปรตุเกสนะคะถ้าตุ๊กตกหล่นไม่ได้ไปหาใครเอ่อตุ๊กต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าไม่ได้ไปวันนี้ก็ไปพรุ่งนี้ถ้าไม่ไปพรุ่งนี้ก็ไปมะรืนนี้นะคะจะค่อยๆทยอยไปนะคะมันมีให้เราดูอยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะมันไม่ได้ลืมนะคะโอเคไหมเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูในไลฟ์สด ในคอมพิวเตอร์ของเราอะจะเห็นชื่อเพื่อนๆนะคะนะจะเห็นชื่อเพื่อนๆแล้วเราจะไม่ลืมนะนอกจากว่าเราไม่ได้เข้าคอมพิวเตอร์แค่นั้นเองนะ โอเคไหมขอบคุณนะคะหัวใจบวกๆหัวใจกดๆทุกคนเลยค่ะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขอบคุณนะคะแล้วก็ฝากน้องรัตดาวันน้อง น้องใหม่ด้วยนะคะเอ่อน้องไหมไม่ใช่น้องใหม่น้องไหมของตุ๊กด้วยนะคะสองน้องขอบคุณค่ะ คุยขอโทษเด้ออ่านช้ามาก <chuckles>